ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้มาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาเนาะครับเนาะครับ กะ มาติดตามนะครับเนาะครับ อ่าปู่ งานมือ อยู่วัดปู่เททองนะครับเนาะ ครับเจธีรพัฒน์เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพใหญ่อีกผู้หนึ่งที่ครับที่เป็นสายบุญหรือว่าเป็น เอฟ ซี ปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ได้มาร่วมงานเนาะครับเนาะงาน อ่า ฉลองอ่าฉลองโบสถ์ฉลององค์ปู่สังกัจจายหรือว่าองค์ปู่พญานาคนะครับเนาะหรือว่าหอระฆัง ครับ ฟังดีๆ ฟังเบิ่งคักๆได้คลิปนี้ครับหลังจากล่ำจบแล้ว ครับเจธีรพัฒน์เพิ่นได้เอากระซ่าของขวัญเนาะครับเนาะกระซ่าของขวัญ ครับไปมอบให้ปู่ตาเนาะครับเนาะปู่ตา ครับ ปู่ตากระซิบเลขนะครับเนาะกระซิบเลขใส่หู เจธีรพัฒน์ ครับว่าตัวใดก็ติดตาม เบิ่งติดตามชมไปพร้อมๆกันกับทางช่อง ยิ้มแล้วรวยครับ ครับฟังดีๆฟังเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อติดตามครับ
มามาลาน้อมใส่ตลาดถึงในพวกข้าเวียนเยืองให้สุดยังเกิงดังบังเดือง บารมีองค์ศรีนาคาทำสันเทวาก็จงห้องเพียนสถาพรสมุทรเกษียณให้เนียนไหลหลังบ่อนฟังคงคาอันเสือนน้อมมา ว่าสถิตเงา ยัง
มือสั่น เอาเขาได้หลัก โทรศัพท์หนู
ว่าเสิน เยอ เสินเยอ ว่าเสินเยอเสินผู้เจ้านันทนาคาลูกขอเสินมาว่าให้ดีสุขลำให้นำหุ้งแก้วใส่ดีแย่งซอง นำสิ่งเจ้าซึ่งซอยเมืองมโน โยโยยิงโย โยยิงสิ่งการสมควรบรบวนสีดีที่แห่งกาตกแต่งของสุมาลีสักกา ปวงสุนาขอวันทา ยอ ยื เสินเยอะ เสินมานา บอนถามยัง เคียงกังวดีดอม วัดป่าผู้จันหอม เคียงทองสักการะ
ฮะ ตัวไปเช็ดเหงื่อเต้น
อนันตเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้า ได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้พึ่งพาย่ำหง ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้อยู่สูง
เอารางวัลไปคนละชาวบ้าน
โอ้ย
บัวบางอันนี้
แบนนะคะ
อ้าวแบนกินไม่เป็น
สาวบาท
ไม่ชงไม่ด่าไม่ชงไม่หมาเนอะ
เดี๋ยวปูจ้าใส่เพิ่นเพิ่นผู้นั้นเพิ่นเอาไป
อะไรลูก
เพิ่นเอาเปลี่ยนมาถวาย
เออเอาเอาไม่ชงไม่ด่าไม่ชงไม่หวานทุกทุกทุกเราเราเลยถูกหวยทุกคนแล้วลูกเรา
ปูใส่จ้า
เอออะไรนะ
ใส่ผ้ามาหนูไม่ได้ขึ้นไปหอจ้าหนูขึ้นไป
ตั้งอะไรเนี่ยอะไร
เมียทำไม จ้าปู ใส่รถเสียเอง
อะไรอีก
ปูนี่จ้าปูมันเอาแหวนมา
ตั้งมาตั้ง
จ้า
เอาเดี๋ยวผมไม่แห้งเอาไม่ใส่ใส่มา
เก้เพิ่นมาแย่นะครับเนาะ ครับเก้เพิ่นกับซอยเฮ็ดซอยสร้างตลอดนะครับเด้อ
ตัวใดก็หยิบ
ได้ยินแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นซ้ำที่ได้ยินบ่
เก้า
ครับเก้าศูนย์นะครับเด้อครับ
ค่ะเตรียมปากกาจดไว้เนาะค่ะเนาะค่ะปูกระซิบแล้วค่ะเก้าศูนย์ค่ะ
มาให้น้ำเขาก่อน มาให้เมียเขา
สุขภาพนะครับเนาะ น้ำไม่ไม่คู่เลย
เก่งเนาะอีพอไอ้ด้านแท้
แมน I don't care มีแต่คนมาแคร์ I เอ้ย
ไอ้แปลว่าฉัน
พ่นน่ะป้าอีพอเรียก
โน่แปลว่าไม่ตกลง
พ่นน่ะ
เขาคนนั้นฟอตเตอร์
โอ้
น้ำมะพร้าว
สองอีกแล้วปู
โคโคนัท
สองอีกแล้วนะคะ
ท้องอีกแล้วเพราะว่า
เพราะว่า
มันไม่อะไร
หกแล้วดิแม่นาคน้อย
เอาอีกแล้วว่าท่านสั่งกับนังผม
นั่นหกกับมีมาเด้อสมพรเอ้ยบัดบัดที่นี่
เอ้ย
มันหกเด้อพอ
เอามาให้อีก
เด้อ
อ้าวหน่วยมึงบ่เอาเอาเท่านี้นะใครบอกว่าได้หกแล้วเดี๋ยวน้อยหน่อยกินได้เพราะกืนมั้ง
พอมันเฮียหลายที
ได้กูได้หลาย
โอ้โอ้ I don't care มาละ โอ้ ไปเรียนมา ไปเที่ยวต่างประเทศมาไดบัวไปพัทยามาเบา
อ้าวลูกหลานพ่อว่าคือว่าอยาก
<laughs>
ว่าว่าจังไหนขี้ข้านว่าว่าว่า
<laughs>
ขี้ข้านว่าให้เจ้าปู่ตาว่าว่าทำว่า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  ก็แซ่บแล้วล่ะอืมได้ช้องโบกแล้วแซ่บแล้วล่ะน้ำมะพร้าวอร่อยมากเลยอืมได้ช้องโบกทั้งเฮียทั้งหกเออ
เออ
ผู้ชมกับเป็นจังไหนว่าที่ผู้ชมนั่งอยู่ห่างล่ะ เป็นโตคือคนห่างล่ะนั่งอยู่ห่างล่ะอืม
เออ
คือทอดคือทอดลูกบ่ล่ะปู่โสมน่ะ
คิดฮอดว่าคิดฮอดไปถามเอาแล้วมาถามพออืม เอาว่า I don't care
พูดน่ะ I don't care พุ่นน่ะอีพ่อข่อยอ่ะ
อ๋อคักไงเนาะ
พ่อ ฝากฝากไปได้เด้อพ่อบอกให้ได้เด้อ
ว่าว่าว่ารับฝากมันหนักมาเอาโลดมาเบาเอาโลดว่าว่าฝาก
อืม อืม
มาเว้าเอาโลด
อืม
มาเว้าเอาโลดคือทอดคือเก่าคือทอดคือเก่า
เออคือเขากำลังต้มอยู่ห่างอ่ะอืม
อืม
อ่ะเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ
จ้าปู
พอ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเป็นหยังยังบ่ได้เว้าหยังเลย
enough พอ enough enough speak พอ enough speak
อียัง enough speak แปลว่าอะไร enough speak
enough speak แปลว่า I don't พูด I ไม่พูดต่อแล้ว
เออ อียัง speak speak
can cannot speak
อ๋อเราหามาถึงได้อีร่างเราแข็งแรงจากเวียนเข้าเบาอยู่ว่าเท่า
อ่ะ อีพอ อีพอก็ว่าตัว I not speak
I กับ not กับ stick ว่ะ
not speak อันเดียวกันพอ
I not stick ว่ะ
I not speak
เออ speak ก็ว่าได้ว่า stick ว่ะ
เออ <laughs>
speak
speak I not speak
I not speak ไม่ได้ภาษา
I not speak anymore
เอาแค่นี้แหละ
<laughs>
เอาแค่นี้แหละคืออะไร
เออเอาแค่นี้แหละ
แค่นี้ล่ะ
เจ้าข่าว
จังไหนต้องมาต้องมาขึ้นบ้านใหม่ลูกนะพอนะ
แต่งผ้าข้าวไว้สิก็ไม่วนว่าอย่างนี้เข้าเจ้าข่าว
เอาให้แม่หอมมาน้ำตัว
no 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 ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาอืม แต่แต่ถ้าข่าวเข้าป่าไม่ม่วนจบข่าวอืมไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอืม
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
เออเอา
อืม
เอาเดี๋ยวดึงไม่แห้ง